รีวิว Forza สายทรงซิ่ง จาน
ครับ
จัดอะไรให้ลูกค้าครับ
จัดบาร์เลยครับผม Forza มาต้องจัดบาร์แล้วครับผม
โอ้โห ไอที่สวยๆนี่ไม่ใช่ไม่ใช่บาร์นะนี่ครับ
ไม่ใช่
โอ้โห เต็มชุดเต็มระบบครับสำหรับสาย Forza ด้านหน้าก็ไม่แพ้กันนะครับผม ยังจัด Kevlar ทรงทุกชุด จับหลังก็ยังไม่เว้นนะครับผม ชุดบังโคลนโช้คท่อ โอ้โห เต็มระบบครับสำหรับสาย Forza ทรงซิ่งคันนี้ ชุดแข็งครับ โอ้โห งานดีจริงๆครับ ดูครับ ดูงานครับ เต็มระบบเต็มชุดครับ พี่บองครับ
ครับ
รวมๆแล้วของแต่งคันนี้ประมาณเท่าไหร่
ก็เตรียมประมาณร้อยใบเทาครับผม
ร้อยใบเทาโอ้โห
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง <laughs> รถก็ประมาณแสนแปดพี่ป๋องต้องมือ นิ่งๆหน่อยนะครับผม นี่กำลังใส่ที่จับมือถือแบบยึดแฮนด์เพราะว่าใส่บาร์เรียบร้อยครับ เรียนเชิญนะครับ ซอยบางแวก แปดสิบเก้า จะจำหน่ายสินค้ามอเตอร์วูฟของแต่งมอเตอร์ไซค์ภายในร้านจะมีของให้เลือกเยอะแยะมากมายไม่ว่าคุณจะขับรถรุ่นอะไร ออก touring เราก็มีให้เลือกครบ